ชาติธุรกิจ โควิดทุบกำลังซื้อ ประกันชีวิต โควิดทุบกำลังซื้อประกันชีวิตคนแห่ทิ้งกรมธรรม์ ธุรกิจกำไรสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเหมือนกันหมดเหมือนกันหมด นะอันนี้หมุนเงินอย่างเดียวเลยเนี่ยนะ ประกันชีวิตนี่ก็เป็น อาชีพที่ต่างคนต่างจะว่าไปจริงๆก็เป็นมิจฉาชีพนะ อ่าเป็นการพนันต่างคนต่างอยากได้เยอะนะคนซื้อก็อยากได้ซื้อน้อยอยากได้เยอะ คนขายก็นะอยากได้เยอะเหมือนกันเนาะ ไม่ได้ต้องลงทุนอะไรหรอกนะก็ลงเหมือนกันนะเสี่ยงเหมือนกันเสี่ยงถ้าเขาได้เยอะก็ต้องเสียแต่ถ้าเขาเอ่อ อะไรนะถ้าประชาชนไม่เป็นอะไรเลยฉันก็ได้เยอะอะไรเงี้ยนะใช่ไหม อะไรเงี้ยนะ อย่างเงี้ยก็ต่างคนต่างแย่งชิงเอาจากกันและกันขี้โลภ เป็นอาชีพขี้โลภ โลภทั้งคู่ นะพอโลภทั้งคู่เป็นไงเวลาพังมันก็พังทั้งคู่ พังกันหมดเลยนี่แหละเป็นอาชีพขี้โลภปั่นแต่ตัวเลขถามจริงแต่ละคนนี่ไปเนี่ยทำเนี่ยนะคนซื้อประกันกับคนขายประกันนี่ตกลงแต่ละคนนี่ช่วยกันทำกสิกรรมไร้สารพิษช่วยกันทำการงานที่เป็นประโยชน์โอ้โหสร้างสรรค์มากินมาใช้เปล่าไม่เลยไม่ได้ช่วยกันทำเลยต่างคนต่างโอ้โหจะแย่งเอากระดาษกันเอาเงินกันโอ้โหถ้าเกิดมีอะไรขึ้นฉันต้องได้เงินเยอะต้องได้เงินเยอะใช่ไหม ต่างคนต่างเอาเงินมาลงกันไว้เออนะเอามาลงกันนะพนันกันนะอ่าพนันกันนะ การพนัน พนันกันนะถ้าสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ นะเกิดอะไรขึ้นเธอได้รับอันตรายนู่นนี้ประกันเรื่องอะไรกันแล้วแต่เนาะเกิดผิดพลาดได้รับอันตรายเสียหายเรื่องนู้นเรื่องนี้อ้าวฉันก็จะเอาเงินให้เธอ แต่เธอต้องเอามารวมกันกันนะแต่ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นฉันก็จะเอาเงินเธอ ใช่ไหมไม่เกิดอะไรขึ้นฉันก็เอาเงินเธอเอากำไรจากเธอ ใช่ไหมเอาเงินเธอนี่มาบริหารหรือถ้าเธอเอ่อทำไม่ถูกต้องเป็นไงเธอหยุดส่งบ้างเธอทำไม่ถูกต้องเป็นไงฉันก็เอาเงินเธอ อ่าถ้าเธอไม่ทำอะไรบางอย่างทำตามที่ฉันตั้งกรอบไว้ไม่ได้ ใช่ไหมทำตามที่ฉันตั้งกรอบไว้ไม่ได้เธอต้องส่งเงินตามเวลากำหนดนะเธอต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะใช่ไหม เออหรือว่า ฉันจะจ่ายให้เธอเมื่อมันเป็นไปตามเกณฑ์นะถ้าไม่ไปตามเกณฑ์ฉันไม่จ่ายนะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม สมมุติก็สรุปแล้วก็ ตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนี้เธอเอาเงินไปถ้าอย่างนั้นเธอเอาเงินมา ใช่ไหม เอาเงินต่างคนต่างเอาเงินมาลงกันใช่ไหมเอาเงินมายื่นลงวางไว้กัน ส่วนใหญ่ประชาชนเอาเงินไปลงมากกว่านะไอ้คนซื้อเอาเงินไปลงมากกว่าคนขายไม่ได้ลงเงินอะไรเท่าไหร่หรอกก็เอาเงินคนที่เขาไปลงกันแหละจากคนนั้นคนนี้หลายๆคนนะถ้า ไอ้คนหนึ่งเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็เอาเงินในนี้ไปให้ นะแล้วตัวเองก็เอาไปลงทุนต่อด้วยใช่ไหมแท้ที่จริงอ่ะเอาสรุปแล้วเอาเงินก็ได้เอาต่างคนต่างเอาเงินไปลงแล้วเป็นไงทุกคนพร้อมจะแย่งชิงเงินของฝ่ายตรงข้ามใช่ไหม ประชาชนก็พร้อมจะเอาเงินของบริษัทประกันใช่ไหม ถ้ามีอะไรขึ้นมาพร้อมจะเอาเยอะๆบริษัทประกันก็พร้อมจะเอาเงินของประชาชนใช่ไหม ของคนทั่วไปของลูกค้า สรุปแล้วลูกค้ากับ กับอะไรกับกับพ่อค้า อ่าลูกค้ากับพ่อค้าแม่ค้านั่นแหละนะ ก็ก็ก็คนค้าไงค้าประกันไงลูกค้ากับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ต่างคนพร้อมที่จะเอาเงินของกันนี่อย่างเยอะเลยใช่ไหม โลภไหมโลภไหมโลภต่างคนต่างโลภ อ่ามันมันมันโลภกันอย่างเงี้ยแหละนะต่างคนต่างโลภที่จะเอาจากกันและกันก็เลย นั่นแหละวิบากของความโลภก็เนี่ย พอ วิบากมาถึงนี่คนก็เลิกกันละ ทิ้งกรมธรรม์เลยคนทิ้งกรมธรรม์นี่ก็ไม่ใช่ว่าเขาได้กำไรนั่นน่ะใช่ไหม เขาขาดทุนนะเขาเสียเงินนั่นนะคนทิ้งกรมธรรม์นะก็ไม่ใช่เขาได้กำไรนะใช่ไหมเขาก็ขาดทุนนะคนทิ้งกรมธรรม์น่ะ น่ะ เขาก็ถูกปรับอ่ะ สารพัดแล้วเขาก็เสียนะบริษัทประกันก็ได้ไปฟรีๆเลยแต่บริษัทประกันก็จะเสียในอนาคตก็คือตัวเองก็ไม่ได้เพิ่มใช่ไหม แค่นั้นเท่านั้นเองแค่ตัวได้ตัวเองได้จริงๆบริษัทได้นะแต่ได้เท่าที่ได้ใช่ไหมไม่ได้เพิ่มเท่านั้นเองไม่ได้มากเท่านั้นเอง แล้วนอกจากไม่ได้มากแล้วเป็นไงตัวเองไม่ได้ทำอยู่ทำกินเป็นไงทีนี้ไม่ได้ทำสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตที่แท้จริงก็จะอดตายทีนี้ก็ไม่มีกินใช่ไหมจากนั้นก็ใช้เงินที่ได้ไปนั้นจนหมดแล้วก็ไม่มีอยู่ไม่มีกิน เพราะต่างคนไม่ทำอยู่ทำกินแต่ถ้าต่างคนต่างช่วยกันทำอยู่ทำกินมันก็ไปรอด นะ อ่ะโอเคนี่แหละมันก็เกิดสถานการณ์อย่างนี้ขึ้นนี่แหละความจริงโควิดก็ทำให้เกิดอันนี้ขึ้น แนวหน้า ชาวไร่อ้อยจี้เลิกแบนพาราคอตหลังเดือดร้อนหนักนักวิชาการแฉสารทดแทนก็ถูกแบนที่ยุโรปเหมือนกัน ว่างั้นนะสารที่จะเอามาทดแทนก็ถูกแบนที่ยุโรปเหมือนกัน ก็ดีแล้วล่ะนะก็แบนไปแต่ถูกแล้ว ตกลงชาวไร่อ้อยเดี๋ยวจะเอาพาราคอตมาแล้วให้ตัวเอง นะขายของได้โดยที่คนอื่นจะตายก็ช่างใช่ไหม ตัวเองก็จะตายคนอื่นก็จะตายนะ ถ้าเอาพาราคอตมาตัวเองก็จะเป็นโรคคนกินก็จะเป็นโรคก็ตายด้วยกันหมดได้เงินไปก็ไม่มีใครได้ใช้ ตายด้วยกันหมด ก็ไม่มีใครได้ใช้ก็บาปด้วยกันหมด นะ แต่ถ้าชาวไร่อ้อยนี่นะเรียนรู้การทำกสิกรรมไร้สารพิษโอ้ยไร่อ้อยเนี่ยมันใหญ่ใหญ่กว้างกว้างนะถ้าทำผสมผสานเนี่ยโอ้ยพออยู่พอกินเหลืออยู่เหลือกินตลอดปีตลอดชาติเลย นะเรียนรู้การทำกสิกรรมไร้สารพิษผสมผสานเถอะชาวไร่อ้อยเราจะอยู่รอด หรือไม่ได้ทำไร่อ้อยนั้นก็เรียนรู้ขยันน้อยถอนหญ้าถอนอะไรก็จะไปขี้เกียจอะไรนักหนา นะ ถอนหญ้าบ้างนะ อะไรต่างๆนานานะก็เรียนรู้กันนะอาจารย์ว่าถ้าชาวไร่อ้อยนี่เรียนรู้ อาชีพที่มันสัมมายิ่งขึ้น การทำไร่อ้อยแบบสารพิษนี่เป็นมิจฉาอาชีวะนะพระพุทธเจ้าตรัสว่ามันเป็นบาปมันจะเกิดทุกข์ต่อตนเองต่อผู้อื่นมันก็เป็นจริงๆตัวเองก็เจ็บป่วยนะคนอื่นก็เจ็บป่วยเงินทองที่ได้มาก็เอามารักษาความเจ็บป่วยหมดเอามาแก้ไข อันนี้หมดมันก็ไม่พอกินไม่พอใช้ นะถ้าเรียนรู้ นะการทำกสิกรรมไร้สารพิษมันก็จะพอกินพอใช้ ปรับวิถีชีวิตเป็นอาชีพที่เป็นบุญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเถอะนะลดละอาชีพที่เป็นบาปเถอะ นะอาชีพที่ใช้สารเคมีมันเป็นบาปเราก็ทำกสิกรรมที่มันเป็นบุญ นะทำโอ้ยอาจารย์เห็นไร่อ้อยนี่เยอะจังเลยนะ ถ้าทำผสมผสานแบบเราจะเป็นยังไงนะเออทำกสิกรรมผสมผสานหลากหลายชนิดพึ่งตัวเองได้เลยแบ่งปันได้เลยแล้วก็พอพึ่งตัวเองได้แบ่งปันได้มีอยู่มีกินก็เดี๋ยวก็หมดหนี้ไม่มีปัญหาหรอกหนี้สินก็หมดได้ทยอยใช้ไป ไม่มีปัญหาหรอกอืม ใช่กำหนดราคาก็ไม่ได้คนอื่นกำหนดให้ แต่เราทำเองในกำหนดราคาตัวเองเลยนะอย่างนี้เป็นต้น อ้าวชาวไร่อ้อนไร่อ้อยนะหาความรู้เพิ่มหน่อยนะเพิ่มศีลเข้าไปอีกหน่อยนะเพิ่มศีลเข้าไปทำสัมมาอาชีพมากขึ้น นะทำสัมมาอาชีพมากขึ้น อาชีพที่มัน นะไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นนะมันจะไปรอด นะฝึกทำกสิกรรมไร้สารพิษไปไปรอดนะยังไงก็รอดขนาดต่อให้เขายึดพื้นที่บางส่วนไปเลยเรือบางส่วนยังยังรอดเลย นะ รอดยังไงก็ทำให้มันถูกต้องมันจะรอดนะ อ้าวอ้าวให้กำลังใจนะชาวไร่อ้อยให้กำลังใจให้กำลังปัญญาเพิ่มมากขึ้นนะ ให้กำลังใจให้กำลังปัญญาเพิ่มมากขึ้น นะ <coughs> นะเขาบอกเนี่ยเอาเอามาฆ่าหญ้านะฆ่าคนด้วยนะเอามาฆ่าหญ้าด้วยฆ่าคนด้วยฆ่าสัตว์ด้วย ฆ่าไปหมดนั่นแหละนะโอ้นะมันเป็นอาชีพที่ นะพาราควอตเนี่ยเอามาฆ่า นะ นะเรียนรู้ธรรมะมากขึ้นหน่อยนะ เรามาทำอาชีพที่มันดีคนเขาไม่ได้ทำอาชีพ ไร่อ้อยเนี่ยเขาก็ยังอยู่ได้ อย่างอาจารย์ไม่ได้ทำอาชีพไร่อ้อยก็ยังอยู่ได้เนี่ยจิตอาสาเราหรือหลายๆคนในโลกนะ ก็ไม่ได้ทำอาชีพไร่อ้อย แต่ก็ทำกสิกรรมเหมือนกันมีที่ดินเหมือนกันมีน้ำเหมือนกัน ก็ ไม่เหมือนกันเห็นไหมล่ะเราทำกสิกรรมไร้สารพิษแบบผสมผสานเราก็อยู่ได้นะอ้าวพี่น้องชาวไร่อ้อยลองเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นไปนะ ชีวิตเรายังมีทางรอดที่ดีกว่าเราก็รอดด้วยคนอื่นก็รอดด้วย นะยังมีช่องทางชีวิตที่ดีกว่าอ้าวให้กำลังใจนะให้กำลังใจให้กำลัง ปัญญานะ ช่วยกันลองดู นะภาคเพียรเรียนรู้เพิ่มเติมและพัฒนาชีวิตตัวเองไปสู่ความปลอดภัยไปสู่ความมั่นคงของชีวิตมากขึ้น นะสยามรัฐ เฟสสองมาแล้วเปิดรับสมัครมเกษตรให้เปิดรับสมัครเกษตรหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ สิบสี่ถึงยี่สิบสองกันยานี้อ่าดูสิเนี่ยภาครัฐทำอะไรอ่ะนะสงสัยภาครัฐมั่งนี่ กระทรวงเกษตรเตรียมสตาร์ทเปิดรับสมัครเกษตรโครงการหนึ่งตำบลหนึ่ง กลุ่มหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่รอบสองพร้อมกันทั่วประเทศ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง กันยานี้พร้อมปลดล็อกคุณสมบัติเกษตรเพื่อความยืดหยุ่นว่างั้นนี่มันจะเกิดการช่วยเหลือกันนะเนี่ยทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ทางภาครัฐนี่จะมีอะไรอะไรเข้ามาช่วยนี่นะ นะ อ่าจะมีเนี่ยนี่ไงภาครัฐก็จะเข้ามาช่วยมากขึ้นดีมาทำเกษตรกรรมนี่ดีแล้วเห็นไหมมุ่งมาที่เกษตรกรรม ทางภาครัฐนี่ก็จะมี สิ่งโน้นสิ่งนี้เข้ามาสนับสนุน นะอ้าวดีนี่นี่แหละนี่รัฐบาลไทยก็ทำดีอย่างนี้แหละช่วยกันช่วยกันอันนี้แหละทางรอดแหละนี่แหละเศรษฐกิจดีอย่างแท้จริงเลยแม้ขายไม่ได้ก็มีกินมีใช้เนี่ยนั่นแหละขายได้น้อยก็ยังมีกินมีใช้มีเงินน้อยก็ยังมีกินมีใช้แบ่งปันกันอยู่รอด มีกินมีใช้กันทั่วหน้านั่นแหละเศรษฐกิจที่ดีที่สุด นะเงินจะมากไม่มากก็ช่างมัน นะเงินจะมากไม่มากก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่มีปัญหาเงินจะมากไม่มากก็ไม่มีปัญหาหรอกให้มันอยู่รอดกันแล้วกัน นี่แหละจะมีการช่วยเหลือกันแง่นั้นเชิงนี้ขึ้นเนี่ยนะ อ้าวนะก็ดูไป นะท่านใดจะเข้าไป ร่วม ไม้ร่วมมือกับรัฐบาลนะขอได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลก็เข้าโครงการไปได้เลยนะ เขาบอกว่าเนี่ย ก็พิมพ์เข้าไปเถอะนะอาจารย์ว่าในโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่พิมพ์เข้าไปก็จะรู้วิธีติดต่อกับทางเกษตรหรือไปที่เกษตรอำเภอเนี่ยนะเกษตรตำบลเกษตรอำเภอผู้ใหญ่บ้านก็รู้นะผู้ใหญ่บ้านประชุมนี่ก็แจ้งข้อมูลอยู่ว่ามีสิ่งเหล่านี้ นะผู้ใหญ่บ้านก็รู้เกษตรตำบลเกษตรอำเภอก็รู้นะก็ประสานกันได้เลยพัดร่วมมือกันพัฒนากันไป นะ Post Today ด่วน ศาลล้มละลายไฟเขียวแผนฟื้นฟูการบินไทยแล้วนะ <coughs> อ้าวก็ฟื้นฟูกันไป นะถ้าลดกิเลสมันจะฟื้นฟูได้ถ้าไม่ลดกิเลสก็ จอด นะฟื้นฟูไม่ได้เอาแต่เห็นแก่ตัวเอาค่าตอบแทนได้เยอะ นะไม่มีความซื่อสัตย์มันก็จะไม่รอดแต่ถ้ามีความซื่อสัตย์แล้วก็ ไม่เอาแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวไม่กอบโกยมากเกินไปไม่ขี้โลภที่จะเอามาใส่ตัวเองมากเกินไปรู้จักเสียสละ ถ้ารู้จักเสียสละมันก็จะรอดนะเสียสละซื่อสัตย์ซื่อสัตย์กับเสียสละนั่นแหละเราจะรอด แต่ถ้าต่างคนต่างไม่ซื่อสัตย์ไม่เสียสละยังไงยังไงก็ไม่รอดนะ เอาก็เลือกเอาว่าจะรอดหรือไม่รอด จะรอดก็ต้องมีศีลซื่อสัตย์เสียสละจะไปรอด ถ้าจะกอบโกยกอบโกยมากๆจอด นะมีเท่านี้ อ้าววันนี้ก็มาดูซินะท่านผู้ชมทางบ้านว่าไงบ้างนะอืม นะ ทางกิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรม นะ คุณสติพล อยู่ในวัดหรือนอกวัดก็ต้องตัดกิเลสนะที่เป็นเหตุให้เราทุกข์ไม่สุขสันต์ ไม่มีนอกไม่มีในไฟช่วยกันเพราะเรานั้นต่างหาทางสว่างเอ่ยสาธุอย่างนั้นอ้าวดี <laughs> ถูกต้องถูกต้องนะคุณปองใจข่าวยามเช้าเปิดหูเปิดตา